สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ มาเอาระแนงครับยกขึ้นรถเรียบร้อย ก็ เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
ล้มมันรั่ว เอาไปให้น้องขับครับโอ้โห อยากได้รถดำต้องหัดขับก่อน
อยาก
ถอยกลับรถตรงนี้ก็ได้
นี่
เนี่ยถอยตูดเข้าเนี่ย ตีวงหน่อยตีวง เออ ตรงนี้มันกว้างอยู่พอ ถอยเลยเปิดไฟผ่าหมากด้วย อ๋อไปเลย
จมไหมล่ะ
ไม่จม เลย เออใส่มันถูกดีเกีย ประตูสนิทไหม
โอ้ยเหี้ยประตูเปิดเอง
แล้ว ไม่มีคนอยู่บ้าน เห็นแต่ยายครับ ยายเลี้ยงหลาน ปิดไฟพามากด้วยบังคับ ปิดไฟพามาก <laughs> เปิดลมหน่อยเหรอ
ไอ้เหี้ยปิดไงวะ
เอองั้นเลย เห็นแต่สองอันว่ะเริ่มท้ายน่าจะอยู่บ้าน ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวต้องไปหาดูครับ เบาๆ ฝุ่นบ้านเขาเขาด่า เส้นนี้วิ่งดินประจำครับแต่ไม่ได้มาวิ่งนานแล้วนะบ้านนี้ประมาณอู้ น่าจะปีหนึ่งแล้วครับปีกว่าๆแล้วตอนที่ผมขับเจ้ายักษ์นะ มาวิ่งตรงนี้นะครับ ส่วนม้าขาวก็วิ่งนะมาซื้อดินครับตอนนั้นซื้อดินเอาไป ไปเทในบ้านกรวดมาเบ้า ฝุ่นตา โอ้ตาตาทำถนน
ทางเดิมเนี่ย
เออ สามแยกเบาๆดูรถก่อน <coughs> มาเลยไม่มีรถ <coughs> เนี่ยหยอดหลุม <laughs> โอ้ คัดรถนี่ต่ำครับถ้าคนขับคัดสูงก็ขับยากครับ อย่างผมนะ ขับยากเหมือนกันมันโดด แต่ถ้าคนขับขับคัดต่ำก็ แรงนะครับขับดีนะครับ คัดต่ำนี่แรงนะ มันโดดครับ แต่คัดคัดสูงมันจะขับสบายนะครับสบาย มันจะไม่ต้องเหยียบหมดนะครับ บางคนก็ชอบนะบางคนก็ไม่ชอบครับคัดต่ำ แต่ผม ไม่ชอบนะครับคัดต่ำรู้สึกว่ามัน <laughs> เวลาเราดิ้นอ่ะมันจะพังเอาครับ เพราะว่ามันโดดแรงก็มีโอกาสที่ คัดหรือไม่ก็เฟืองท้ายอาจจะ เสื่อมได้เร็วนะครับคัดสูงเราเลียได้นะครับ คัดต่ำเราเลียเลียจังหวะเลียมันน้อยครับ <coughs> เส้นนี้ห้ามแซง ถนนนี้ ทำมาทำมาทำไมทำแล้วมันไม่ใหญ่ โอ้เขาตากหญ้าไว้ คันไหนขับสบายกว่าอ้วน
รถพี่เลย
ไม่คันน้องมะนาวคันเนี้ย
เออ
คันไหนขับสบายกว่า
คันนู้นเอ้ยคันนี้เลย
อันนี้ มันเป็นยังไง
มันสบายกว่า
ฮะ
มันใส่เกียร์ง่ายครับ
อ๋อใส่เกียร์ง่าย พวงมาลัยอะไรก็ง่ายกว่าเนาะ
สูงเลย
แต่ว่าถ้าคนชอบรถเก่าขับรถเก่ายังไงก็ชอบครับ ให้ผมผมขับได้หมดแหละแต่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นร็อกกี้อะครับ รู้สึกว่ามัน มันไม่ ไม่จุกจิกนะครับ ร็อกกี้ก็ใส่เกียร์ง่ายครับร็อกกี้เป็นเกียร์สายนะครับ อันนี้จะเป็นเกียร์มันจะมี power shift หรือเปล่าวะเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะไอ shift เกียร์นะครับเป็นลมนะครับ เป็นสายเหมือนกันอันนี้แต่ว่าจะไม่ใช้สายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ร็อกกี้น่าจะเป็นสายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สายเกียร์แพงนะนะ แพงแทบทุกรุ่นครับสายเกียร์ถ้าของแท้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแพงนะครับ <laughs> โอ้ตรงนี้ ตรงนี้แต่ก่อนอย่างรกเลยนี่ถมแล้ว สวยเลยครับ สามบานสบายเลยติดบ้านกวดด้วยตัวนี้ แพงแน่นอนเลยที่นี่นี่ นี่ครับโอ้ตรงนี้ที่อย่างดีเลยอะ ถม ถมสักร้อยรถยกบ้านสบายๆเลยครับมันไม่ได้ต่ำ การขับรถเราต้องหลบกิ่งไม้ด้วยนะครับเพราะว่า ตามจริงไม่หลบก็ได้นะแต่ว่ารถเรามันรถแต่งนะ ครอบกระจกเลด หมวก เออกระเช้าเนี่ยกันศาสตร์เนี่ย มันจะเป็นรอยนะครับมันก็อาจจะไม่สวยนะครับถ้าเราไม่ขับรถไม่หลบกิ่งไม้ การขับรถดำนี่หลบกิ่งไม้ดีที่สุดนะครับแล้วมันจะเสียใจทีหลังนะครับถ้าของมันเป็นรอย เฮ้ยระวังมอเตอร์ไซค์ข้างหลังไปเลยเลียคลัตช์ขึ้นเลย ตรงนี้ต้องเกียร์สอง หรือไม่ถ้าคนขับเซียนๆแล้วเกียร์สามสบาย แต่เองเพิ่งขับก็เกียร์สองดีกว่าตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ออกสักเกียร์สองมาเลย รอรถจอดก่อนค่อยใส่เกียร์ ดูรถก่อนตรงเนี้ย เผื่อมีรถมา มอไซค์เนี่ยอันตรายที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นจุดอับรถเราเยอะมากครับข้างหลังเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะตอนนี้มอไซค์ตามหลังอยู่นี่ มองมองไม่เห็นเลย เขาเขาไม่ได้อยู่ข้างๆนะครับเขาอยู่ตรงกลางนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนู่นเห็นไหม มอไซค์ตามหลังเห็นไหม
เฮ้ยรถไอ้นั่นนี่ว่ากลุ่มล้อเลย
เออเนี่ย
สี่เกม
มอไซค์ตามหลังครับ อันตรายมากถ้าเกิด เราถอยหรือว่าเราผิดพลาดอะไรแล้วชนตูดนี่ตะเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่รู้ด้วยนะครับเพราะว่ารถเรามันใหญ่ มันน้ำหนักเยอะนะครับมันไม่ไม่มันไม่รู้สึกอะว่าชนนะครับ ถ้าชนรถยนต์ยังรู้สึกนะแต่ถ้าชนมอไซค์อะแทบจะไม่รู้สึกนะครับ แล้วยิ่งรถ <laughs> มันเก็บเสียงด้วยนะครับเสียงข้างนอกไม่ค่อยเข้านะครับมันก็ แบบ มันก็นี่นะครับมันก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับ เสียงเตรนี่ ถ้าเบาจริงๆถ้าแบบเตรเบาๆนี่ไม่ได้ยินเลยนะต้องเตรดังๆต้องเปิดกระจกนะครับเปิดกระจกช่วยถ้าเกิดเวลาเราจะฟังเตรแมคโครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> เฮ้ยคันนี้แอร์เย็นว่ะแต่ลมมันน้อยเฉยๆมันก็เลยไม่ฉ่ำ แต่จริงๆแล้วมันเย็นแต่ว่าลมมันน้อยน่าจะแอร์ตันนะครับ มันก็เลย ไม่ฉ่ำนะครับไม่ไม่ทั่วถึง ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวพี่จะสอนจอด <coughs> ไม่ให้เองถอยไปจอดที่เดิมของมัน เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันเดินเดินเดินหน้าเข้าได้เลยตรงน้องมะนาวอ่ะ
ที่เดิมตรงไหน
แต่ต้องให้มันชิดต้นไม้แต่ว่าอย่าให้กระจกอะไรโดนนะ แตกเลยแหละ เออ ตีไฟเลี้ยวประมาณ เนี่ย บายตีเลย กี่เมตร แต่ตอนสอบใบขับขี่เขาไม่ มันไม่มีในข้อสอบนะครับแต่ก็เขาอบรม ไม่รู้กี่เมตรสามสิบหรือเปล่า น่าจะสามสิบเมตรนะครับ สามร้อยเมตรคงไม่ใช่ <laughs> ไกลเกิน ตรงนี้เกียร์ สามเลย เออมันจะอื้อไง โอ้เฮ้ยรถกระบะนี้ หลบให้อย่างดีเลยครับนี่ โอ้ นี่ครับ นี่เจอรถใหญ่ต้องแบบนี้เลยนะครับหลบให้นะครับ
มันนั้นเราขึ้นตัวนี้เลยเนาะ
<coughs> ไม่ใช่ให้รถใหญ่หลบรถใหญ่บางทีมันมันขนของมาหนักหลบไปปุ๊บจมอะไรมัน มันจะเสียหายเยอะนะครับ
เอ๊ะกระบะซิ่งออกโล่ง
ระวัง <laughs> แกไม่หลบให้นะ <laughs>
หลบนั่นน่ะ
ตีไฟเลี้ยวเลย
อ๋อจอดแทนที่รถพี่นะ
อ๋อ อ๋อไม่ทัน เดี๋ยวไปก่อนไปตรงนี้ก่อน อ่ะ